งานรวนขนาดไหนครับการทำงานของเรา
จริงๆจะพูดว่าในแง่มุมที่ดีมันมีเวลาให้เรา craft กับงานได้มากขึ้นครับ อย่างเช่นช่วงเวลาที่จริงๆแล้วเราต้องออกกองถ่ายแปลรัก part 2ใช่ไหมฮะแล้วพอเกิดสถานการณ์ที่เราออกกองไม่ได้ พอออกกองไม่ได้เสร็จปุ๊บมันเลยทำให้พี่มีเวลาพวกพี่ๆและทีมงานน้องๆอ่ะได้มีเวลาทบทวนกับบท
อืม
แล้วเหมือนเราก็เอาเวลาไปอยู่กับบทแล้วก็เตรียมการแล้วก็ซ้อมนักแสดงมีเวลากับมันมากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนอาศัยสถานการณ์ที่ไม่ปกติเนี่ยทำให้เราได้ประโยชน์จากมันให้ได้อะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มันได้กำหนดการคร่าวๆไหมพี่ ย้งว่ามันจะสามารถเริ่มถ่ายทำกลับไปได้ออกมาปล่อยออกอากาศเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
จริงๆ ระหว่างนี้เราก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ
อ่า
อ๋อได้แล้ว
ไปแอบถ่ายทำมาเงียบๆ แล้วก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ด้วยความที่แปลรัก2มีจำนวนแค่
อ่า
5 ตอนเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็จริงๆมีกำหนดฉายใหม่แล้วครับ คือ 27 พฤษภาคมนี้ครับวันพฤหัสครับ
อ่าขยับเป็นเดือนพฤษภาคม
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างงานหนังนะครับพี่ย้งหลายเรื่องก็ขยับหมดเลย
ครับ
เป็นไงครับพี่
ก็จริงๆโรงหนังมันเป็นยังหนังที่จะฉายโรงเนี่ยยังเป็นสถานการณ์ที่ยังต้องรอดู
อืม
สถานการณ์แล้วก็ลาดเราต่อไป ก็ตอนนี้ถ้าเป็นที่ GDH เนี่ยเราก็ดูกันแล้วก็ประเมินกันว่าหนังที่เราทำมาแล้วเนี่ยบางเรื่อง เหมาะคุณจะเข้าใน timing แบบไหน หรือบางเรื่องอาจ
อืม
จะเปลี่ยนสถานที่ฉายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็แสดงว่ามีผลกระทบพอสมควรในการที่จะกำหนดเป้าหมายหรือว่าการวางเรื่องว่าจะเรื่องไหนมาก่อนมาหลังอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับจริงๆพี่คิดว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้จริงๆพี่ว่าหลังพอสถานการณ์อาจจะเริ่มกลับมา ไม่อย่าเรียกว่าปกติแล้วมันคือ new normal ใช่ไหมฮะพี่ว่าพอสถานการณ์มันเริ่มกลับมาได้เนี่ยพี่ว่าทุกคนจะต้องปรับตัวและใครปรับตัวเร็วก็จะสามารถไปต่อได้อย่างเร็วอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
เปลี่ยนสถานที่ฉายนี่คือยังไงอะคะเป็น
เปลี่ยนอาจจะจากที่เราเคยตั้งใจว่าจะฉายโรงหนังเราอาจจะเปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆแทนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ตามความเหมาะสมของตัวคอนเทนต์มากกว่าครับ
อืมอ๋อ
ครับเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา มันทำให้คนคุ้นเคยกับการดูหนัง
ที่บ้าน
ในช่องทางที่สะดวกกว่านะ
อืม
ได้มากขึ้นดังนั้นจริงทุกวันนี้ถ้าหนังที่มันจะไปฉายโรงอ่ะหรือจะเรียกร้องให้คนออกจากบ้านไปดูในโรงหนังได้มันต้องเป็นหนังที่ ต้องมี big idea ที่ดีแล้วก็มีหน้าหนังที่น่าสนใจมากๆครับ
มีอะไรกัน อืม
ครับ
เรื่องล่าสุดที่กำลังจะลงโรงจริงๆของนาดาวคือเรื่องอะไร
จริงๆนาดาวยังไม่ได้ทำหนังนะครับแต่ว่า
อ้าวไม่ใช่ของพีดีเอส
ของ GDH ใช่ไหมครับก็ เรื่องต่อไปใช่ไหมฮะ
ที่กำลังจะวางลงโรงเลยตอนนี้
โหอีกสักพักเลยจริงๆจริงๆช่วงที่ผ่านมาคือไอ้คนหล่อลวง
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ระหว่างนี้จะเป็นช่วงผลิตแล้วก็ทำ production กันอยู่ครับ
อ่าฮะ
Timing ยังไม่ชัดเจนครับแต่ว่า
อืม
กำลังจะกลับไปออกกองประมาณ 3-4 เรื่องครับ
อืม
ครับ
ถามเรื่องนาดาวบ้างนะคะพี่
ครับ
ย้งตอนนี้น้องๆแบบเหมือนที่ผ่านมามีเคสน้องเพวงแพรวาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
ตอนนี้ข้างในค่ายปกติอยู่ไหมคะพี่ยังไงบ้าง
ยังปกติเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่า อย่างที่บอกครับว่านาดาวเป็นบ้านแล้วกัน จริงๆเราอาจจะเห็นว่าน้องๆหลายๆคนโตมากับเราเติบโตมากับเราจะให้คิดว่านาดาวเป็นบ้านแล้วก็ถึงเวลาในสมมติพอน้องเรียนจบ
อืม
แล้วน้องเริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นน้องก็อาจจะมีทิศทางหรือวิธีการในการเลือกรับงานหรือตัดสินใจในการรับงานหรืออยากจะมีคนดูแลหรือวิธีการรับงานแบบของตัวเองอะไรครับจริงๆรู้สึกดีใจที่เวลาน้องโตขึ้นแล้วน้องมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองและอยากจะออกไปดูแลตัวเองในหลายๆ part อะไรเงี้ยครับ
อืม
คือพอความเป็นนาดาวเนี่ยพอเราอยู่กันเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเราดูแลศิลปินหลายๆคนมันจะมีระบบระเบียบที่มันอาจจะเป็น
อืม
pattern หรือเป็นแบบเดียวกัน
อืม
อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามศิลปินบ้างแต่มันก็จะมีหลักการที่มันเป็นบริษัทอะไรเงี้ยครับการที่น้องๆหลายๆคนโตแล้วเขาเริ่มมี ความเห็นที่อยากจะดูแลตัวเองในแบบของตัวเขาเองเลยครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกตรงนั้น
อืม อืม
ครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจริงๆพี่ว่า เราก็ยังทำงานด้วยกันกับน้องได้ทุกคนหมดเลยนะฮะอย่างกรณีแพรวาหรือน้องๆอย่างกุ๊กไก่ที่ออกไปเมื่อปลายปีแล้วเนี่ยฮะก็ยังอยู่ในโปรเจกต์หนังผู้หญิง
อืม อ่า
อ่าฮะ
ที่เป็นหนังเรื่องแรกของนาดาวที่พี่ปิงกำกับ
อืม
ยังอยู่กันครบครับ
ก็มันไม่มีผลกระทบกับการทำงานต่อกันต่อเนื่องในอนาคตอะไรอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ไม่มีครับจริงๆยังคุยกับน้องเลยว่าน้องจริงๆถ้าน้องยังให้พี่ขายงานให้ได้ก็ยังขายได้ขายอยู่นะครับ
เออ เออ
ก็จริงๆก็ยังขายอยู่นะครับหมายถึงว่าอาจจะมันอาจจะเป็นเรื่องว่าพอน้องเลือกออกไปดูแลตัวเองน้องอาจจะแบบ
เออ
คือบางน้องบางคนเขาอาจจะมีอยากทำธุรกิจส่วนตัวหรืออยากมี part อะไรที่เป็นส่วนตัวบ้างไอการดูแลตัวเองนั่นแหละที่เขาขอแยกออกไปแต่ว่าในการทำงานในการรับงานหลายๆหลายๆคนก็ยังฝากพวกพี่ขายงานอยู่ครับ
อืม อืมอย่างตัวกฎระเบียบของนาดาวเองมันไม่ได้แบบว่าฟริก
เอื้อเหรอให้เอื้อให้น้องออกไปทำงานแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ย้ง
ขนาดนั้นเออ
จริงๆมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องวิธีคิดหรือตัดสินใจเรื่องระบบงานมากกว่า
อืม
คืออย่าง ถ้าพูดแบบสมมติตรงๆเลยก็คืออย่างเช่นว่า น้องบางคนเรารู้สึกว่าเรามีการขายงานด้วยราคาหรือ rate card ประมาณเท่านี้
อ่า
ซึ่งสมมติถ้าเกิดในมุมการขายงานบางอย่างเรารู้สึกว่าบางทีเราอาจจะต้องคง rate card นี้ไว้นะ
อ่า
ถ้าเกิดน้องปรับเปลี่ยนมากมันอาจจะกลับมาอยู่ที่จุดเดิมไม่ได้อะไรพวกนี้มึงครับที่บางทีมันถึงวันเวลาเปลี่ยนไปน้องอาจจะปรับเปลี่ยนความคิดนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าอยากไปตัดสินใจสิ่งนี้ด้วยตัวเอง
อ่า อื
อื
ครับ
ม
ม
กับเรื่องคนดูแล
อืม
อ่า
เขาอาจจะอยากมีการดูแลบางอย่างที่เขาเรียก ตลอดเวลาแล้วก็อยู่โฟกัสที่เขาคือพอเป็นนาดาวเนี่ยมันอาจจะเราอาจจะมีผู้จัดการคนหนึ่งที่ดูแลน้อง
อ่า
4-5 คน
อ่า
อ๋อ
ก็โฟกัสได้ดีที่สุดในระดับนั้นอะไรเงี้ยครับแต่พอ ออกไปน้องอาจจะหาผู้จัดการที่ดูแลแล้วมาโฟกัสเขาได้คนเดียวอะไรเงี้ยครับ
อืม
เหมือนมันอาจจะแบบดูแลไม่ได้ทั่วถึงอย่างนี้ไหมคะพี่ย้งหรือยังไงฮะ
จริงๆ อาจจะต้องถามเด็กๆแต่ละคนมั้งครับว่าความรู้สึกเขาเพราะว่าวันที่เขามาคุยกับเรามัน
อืม
หลักๆมันจะเป็นแต่ละคนจะมีเหตุผลไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างเช่นกุ๊กไก่กับไมเคิลเนี่ยด้วยความที่จริงๆปกติเขาอาจจะไม่ได้มีงานมากอยู่แล้วการที่เขาออกไปดูแลตัวเองหรือทำงานด้วยตัวเขาเองนั้นอ่ะมันทำให้เขามีเวลาในการจัดสรรชีวิตตัวเองได้มากขึ้นเลยครับอย่างตอนนี้เราถ่ายแปลรัก2เนี่ยไมเคิลก็มาเป็น
อืม
ช่างภาพนิ่งในกองถ่ายแปลรักอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
คือจริงๆอยากให้
อืม
ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าที่อื่นๆเป็นยังไงแล้วกันนะแต่ว่าที่นาดาวจริงๆการที่น้องไม่ได้อยู่กับเรามันไม่ได้แปลว่าน้องทำงานกับพวกเราไม่ได้เลยครับ
อ่า
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการป้อนงานเด็กแล้วทำให้เด็กมีความรู้สึกว่าเออมันเหลื่อมล้ำกันคนนู้นได้งานเยอะคนนี้ได้งานน้อยมันใช่ไหมพี่ยง
จริงๆ เคยบอกเด็กๆตรงๆไปแล้วว่าในมุมตัวส่วนตัวเองนะฮะก็เคยบอกเด็กๆตรงๆไปว่า พี่เนี่ยตัวพี่เองเนี่ยสามารถทำงานที่ส่งหมายถึงงานที่พัฒนาและส่งน้องอ่ะ
ค่ะ
ได้จริงๆแล้วล่ะหลักๆก็คือจะพยายามส่งไปให้ถึงจุดที่เขาไปต่อด้วยตัวเขาเองได้ทุกๆคนทุกๆเรื่องก็คนไหนที่เราทำแล้ว เราส่งได้แล้วพี่ก็จะ mark ไปแล้วโอเคคนนี้เราส่งได้แล้ว
อ่า
จริงๆต้องเข้าใจกับว่านาดาวเป็นบริษัทดูแลและพัฒนาศิลปินเราทำน้องจนน้องเป็นที่รู้จักหรือฝึกน้องจนมีฝีมือมากพอแล้วเราอยากให้ไปทำงานกับคนเก่งๆข้างนอกอะไรเงี้ยครับดังนั้นเวลาที่เรามีเวลาของผู้พี่ก็จะไปพัฒนาน้องรุ่นต่อไป
อืม
จนถึงจุดที่เขาแข็งแรงพอที่จะไปทำงานกับคนนอกแล้วเราก็จะทำอย่างเงี้ยส่งไปเรื่อยๆเลยครับ
อืม
ทีนี้ถ้าจะพูดว่าแต่ละคนจะมีงานที่หลากหลายแตกต่างกันไปอ่ะก็อาจจะเป็นเรื่อง พูดตรงๆก็คือความสามารถของน้องแต่ละคนแล้วก็บุคลิกน้องบางคนอาจจะรับงานได้หลากหลายน้องบางคนอาจจะมีบุคลิกที่เฉพาะตัวรับงานได้ไม่หลากหลายเท่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ บางทีก็เป็นเรื่องว่าจริงๆงานเยอะนะแต่น้องเลือกไม่รับ
อืม
อ่า
บางคนอยากโฟกัสเรื่องการเรียนหรือบางคนรู้สึกว่าอยากรับงานที่ตัวเองได้
อ๋อ
เหมือนคืองานงานหนึ่งมันใช้เวลากับการทำงานเยอะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากรับงานที่เขารู้สึกว่าเขาสนุกกับมันจริงๆ
อืม